สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมายาวีพลังชีวิต ช่องที่จะนำพาให้คุณได้ตื่นรู้กับ พลังของชีวิตและนำพลังของชีวิตมาใช้ในการขับเคลื่อนให้ชีวิตของเรานั้น มีความสุขมีความสำเร็จ สำหรับลัคนาราศีกันในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะต้องบอกว่าคุณมีความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่มากซึ่งในการเปลี่ยนแปลงนั้น เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปได้ถึง2ลักษณะ2ทาง คือ คุณอาจจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบพลิกชีวิต แบบรุ่งโรจน์รุ่งเรืองก้าวหน้าอย่างที่คุณหวังอย่างที่คุณรอคอย10 ปีจะมีครั้ง และถ้าหากคุณพลาดในช่วงนี้ เท่ากับว่าชีวิตของคุณนั้นอาจจะเจอเรื่องเลวร้าย และทำให้ชีวิตเกิดปัญหาก็ได้นี่คือสองสิ่งที่คุณจะได้รับถามว่าเรื่องเลวร้ายที่จะได้รับนั้นมากไหมก็ไม่มากเท่าไหร่แต่มันเป็นการพลาดโอกาสที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆที่คุณจะสามารถพลิกชีวิตได้ในระยะรอบ12ปีที่ดวงของคุณขึ้นอย่างมากมายในช่วงรอบ12ปีนี้ รอบ12ปีนักษัตรนี้นี่คือช่วงชีวิตที่ดีที่สุดของคุณดังนั้นแอดเลยจะมาบอกว่า คุณจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเตรียมพร้อมตัวเองเพื่อที่จะรองรับสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต ในช่วง12ปี จึงจะเกิดอีกครั้งหนึ่ง พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกัน ชาวราศีกันนะคะ ตั้งแต่ 30 เมษายนมานะคะจะมีชาวราศีกัน อยู่2จำพวกคือจำพวกหนึ่งที่มีพื้นลัคนาถูกโฉลกกับดาวราหูและมีอีกพวกหนึ่งที่พื้นโฉลกไม่ถูกกับดาวราหู ดาวราหูจะส่งผลแตกต่างกันไป สำหรับใครที่ถูกโฉลกกับดาวราหูชีวิตคุณจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแต่สำหรับท่านใดที่พื้นดวงไม่ถูกกับดาวราหูชีวิตคุณก็จะยังไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลง จะมีอยู่สองอย่างดังนั้น จึงจะมีบางคนที่ยังบอกว่า เป็นลัคนาราศีกันแต่ชีวิตยังไม่ดีขึ้น วันนี้เราจะมาบอกกล่าวว่าตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปจนถึงเดือนพฤษภาคมในปี 2568 ชีวิตคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ถ้าตั้งรับดีชีวิตคุณก็จะดีมากๆแต่ถ้าไม่ตั้งรับคุณจะพลาดโอกาสเป็นอย่างมากด้วยเหมือนกัน จะขอพูดถึงเดือนสิงหาคมก่อนนะคะ ช่วงนี้เดือนสิงหาคม 2567 นี้ คุณอาจจะได้เจอเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงที่ ก่อให้เกิดความวุ่นวายในชีวิตหลายเรื่อง แต่มันก็ไม่ส่งผลถ้าคุณตั้งรับดีตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้ สิ่งที่คุณจะได้เจอ จะเป็นเรื่องราวความวุ่นวาย ในเรื่องการเงิน ในเรื่องบริวาร ในเรื่องการงาน ถามว่ามากไหม ไม่มาก แต่คุณต้องมีสติตั้งรับ อย่าทำให้เรื่องราวของ ปัญหานั้นมันกระพือเป็นเรื่องใหญ่ แม้แต่เรื่องความรักคนรักก็เช่นกัน เรื่องครอบครัว ถ้าหากว่าคุณใจเย็น คุณมีสติทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เป็นปัญหา คุณสามารถจะแก้ปัญหาได้ทุกอย่างในช่วงนี้ และหลังจากนั้นไปก็จะเกิดเหตุการณ์ที่มีเรื่องราวเข้ามาทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย และใน ปลายปีนี้ คุณจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา แต่ถ้าคุณยังตั้งรับไม่ดี คุณก็ไม่สามารถที่จะรับดวง รับวาสนา รับโชคลาภได้ ดังนั้นเรามาดูกันว่า คุณต้องตั้งรับอย่างไร ชีวิตคุณจึงจะดีขึ้นนะคะ เอาให้มันดีได้ภายในช่วงนี้ ตั้งใจให้เข้มข้นให้แน่วแน่ เอาใจช่วยชาวราศีกัน ใครที่มาฟังคลิปนี้อย่าพลาด คุณอย่าพลาด เพราะนี่คือปีที่ดีที่สุด ช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่หากคุณตั้งรับดี คุณจะได้ดี คุณจะมีชีวิตที่ดี คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ คุณจะสามารถสร้างหลักปักฐานได้ ยาวไปจนถึงเดือนพฤษภาคม ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ดีของคุณมากๆ แต่ถามว่าจะได้ทุกคนไหม ตอบเลยว่าไม่ค่ะ คนที่จะได้คือคนที่ตั้งรับได้ดีที่สุดเท่านั้น ทีนี้มาดูว่าชาวราศีกัน ถ้าเกิดว่าเราจะลงไปดูพื้นดวงของแต่ละคน วันเดือนปี เวลาเกิดมีผลทั้งสิ้น แต่ทำอย่างไรเราจึงจะให้ชีวิตของเรานั้นได้ดีในช่วงนี้ วิธีการก็คือ คุณจะต้องสร้างสมบุญบารมีรองรับ โชคลาภวาสนาในช่วงนี้ให้ได้ ในช่วงนี้ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป จะมีบางอย่างที่มาสะกิดมาทำให้คุณนั้นว้าวุ่นใจบ้าง แต่โดยส่วนมากเป็นเรื่องที่ดีทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้าย การงาน การโยกย้ายบ้าน การโยกย้ายที่อยู่อาศัย บางทีก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเป็นการปรับปรุงบ้าน การได้บ้านใหม่ หรือการได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้น หรือไม่ก็อาจจะเป็นการที่ คุณอาจจะได้โชค ได้คน ได้บริวารที่มีคุณภาพเข้ามาในชีวิต หรือไม่ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาคอยอุปถัมภ์มาคอยค้ำชู มาคอยให้ทรัพย์สินสิ่งของหรือมาช่วยแนะนำแนวทางมาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ หรือแม้กระทั่งการงานการเงินโชคลาภวาสนาก็จะเข้ามาค่ะ หรือแม้กระทั่ง บางคนที่รอเวลาอยากจะได้ลูก คุณก็จะได้ หรือ แม้กระทั่งบางคน ที่กำลังรอโอกาสในด้านความรัก คุณก็จะได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมา ถ้าคุณตั้งรับไม่ดี โอกาสที่คุณจะได้มันจะลดน้อยลงค่ะ เราจะทำอย่างไรเราจึงจะได้ เต็มที่มากที่สุด บางคนมีปัญหาเรื่องความรัก ถ้าเกิดว่าช่วงนี้ คุณ ไม่สามารถที่จะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นได้ คุณมีโอกาสที่จะได้ความรักครั้งใหม่ หรือ คุณอาจจะได้เลิกลากับคนเก่า หรือคุณ อาจจะ มีชีวิต ครอบครัวที่เปลี่ยนแปลงในลักษณะใดลักษณะหนึ่ง จะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าด้านใดก็ด้านหนึ่ง หรือหลายๆด้าน โดยส่วนมาก จะเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็มีสิ่งที่ไม่ดีอยู่ด้วยในช่วงบางจังหวะชีวิต ทีนี้เราจะไม่ลงลึกไปว่าช่วงไหนดีช่วงไหนไม่ดี แต่แอดจะพูดโดยรวมว่าในช่วงระยะเวลาจากนี้ไปจนถึงเดือนพฤษภาคมนั้น ถ้าคุณทำแบบนี้ชีวิตคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งใดที่ไม่ดีมันก็จะลดทอนลง และสิ่งใดที่กำลังจะดีมันก็จะทวีความดีมากขึ้นมากขึ้น เพียงแต่คุณทำแบบนี้ค่ะ ขอให้คุณ ตั้งจิตตั้งใจ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป คุณตั้งใจไว้เลยว่า คุณจะสวดมนต์ คุณจะ ทำทาน คุณจะนั่งสมาธิ และหากช่วงใดที่ถือศีลได้ก็ขอให้คุณถือ เอาละคุณอาจจะคิดว่าช่างเป็นเรื่องยากเหลือเกิน แอดจะแนะนำให้คุณได้มองเห็นภาพพจน์และคิดง่ายๆนะคะ การสวดมนต์นั้น ให้คุณ สวดบทอิติปิโส หากว่าคุณต้องการที่จะเสริมบารมีเอาจริงเอาจัง เอาให้ชีวิตดีให้ได้ สวดให้ได้ อย่างน้อย วันละ9จบ และวันไหนสวดได้108จบ วันนั้นสิริมงคลจะเกิดขึ้นกับคุณ หากสวดได้108จบจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ และนั่งสมาธิให้ได้ทุกวัน ถ้าวันไหนที่ถือศีลได้ ขอให้คุณอาราธนาศีลตั้งใจ ไว้เลยว่าวันนี้คุณจะถือศีลห้า การถือศีลห้านั้นมันช่างทำได้ยาก คุณอาจจะคิด ขอให้คุณ ตั้งใจถือศีลก่อนนอนนะคะ ก่อนนอนขอให้ ตั้งใจไว้เลยว่า คุณจะถือศีลห้าให้ครบ แล้วก็อาราธนาศีล ถ้าอาราธนาศีล ไม่เป็น ถ้า สวดคาถาสวดบาลีไม่เป็น ตั้งใจพูดเป็นภาษาไทยเลยค่ะ เพราะเวลาที่เรานอนนะคะ เป็นเวลาที่เราสามารถที่จะถือศีลได้ดีที่สุด เอาแค่เวลานอนก็ยังดี แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเวลากลางวัน การถือศีลนั้น เราตั้งใจเอาเลยว่าวันนี้กลางวันนี้เราถือศีลข้อไหนได้บ้าง ให้ กำหนดจิตถือศีลข้อนั้น อย่างเช่น จะไม่พูดปด วันนี้จะไม่พูดปด วันนี้จะไม่ฆ่าสัตว์ วันนี้จะไม่ประพฤติผิดในกาม วันนี้จะไม่ดื่มเหล้า ถ้าคุณเอา4ข้อ คุณก็ตั้งจิตให้ได้4ข้อ คุณจะเอาอันไหนก็ได้ ขอเพียงแต่ให้คุณตั้งใจ แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนถือได้5ข้อ จะประเสริฐที่สุดเลยสำหรับฆราวาสอย่างเรานะคะ ตั้งใจเอา มันจะเป็นสิริมงคลกับชีวิต นอกจากนั้นแล้ว ก็ขอให้คุณตั้งใจทำทาน วิธีการที่จะได้ทำทานทุกวัน เมื่อคุณสวดอิติปิโสจบ คุณหาบาทเล็กๆมาตั้งไว้ตรงหิ้งพระ สวดจบคุณก็ทำทาน สวดจบทำทานไป1บาท หยอดไป1บาท แล้วเงินนั้นนะคะ เมื่อมีโอกาส ให้นำเงินนั้นไปหยอดตู้ชำระหนี้สงฆ์ซะ ไปหยอดตู้ชำระหนี้สงฆ์ซะ อธิษฐานจิตเอา อธิษฐานเอาอุทิศให้ใครก็อุทิศตอนที่เราหยอดนั่นแหละค่ะ อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรให้บรรพบุรุษให้เทวดาประจำตัวเรา ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดโชคเปิดลาภมาสู่ตัวของข้าพเจ้า ขอให้บุญกุศลนี้ จงไปถึงท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงมาอนุโมทนาบุญด้วย ขอให้บุญกุศลนี้จงเปิดโชคเปิดลาภ ให้มาสู่ตัวของข้าพเจ้า มีแต่ความเจริญก้าวหน้าร่ำรวย หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นะคะ ทำอย่างนี้ให้ได้นะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้อย่างที่คุณปรารถนา และอย่าลืมทำทานในทุกๆโอกาส เวลาที่เราไปวัดนะคะ ถ้าเรารู้ตัวว่า ชีวิตเรามีปัญหามีอะไรวุ่นวายในชีวิตมากๆ ล้างชาม ปัดกวาดเช็ดถูศาลา ปัดกวาดลานวัด ล้างห้องน้ำมีโอกาสทำให้ได้ชำระหนี้สงฆ์และอีกอย่างถ้าใครเจ็บป่วย มีโรคเรื้อรัง ช่วงนี้ ไป search เน็ตค่ะไปดูค่ะโรงพยาบาลสงฆ์ค่ะ ให้คุณทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์5 บาท10 บาท20 บาททำตามกำลังเรา ตามกำลังเงินเราแอดไม่แนะนำให้ทำมากจนตัวเองเดือดร้อนแต่ถ้าคุณมีเยอะทำเยอะไปเลยค่ะ มันจะเห็นผลเปลี่ยนชีวิตได้เร็ว นะคะ นี่คือวิธีการที่คุณต้องทำในช่วงนี้ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่าลืมนั่งสมาธิด้วยทำไมแอดถึงย้ำเรื่องนั่งสมาธิเพราะการนั่งสมาธิ จะทำให้เรานั้น มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ เราจะสามารถจัดการกับอารมณ์ ความคิดของเราได้ดีมากแล้วเราจะจัดการกับวิถีชีวิตของเราแก้ปัญหาชีวิตของเราได้ดีที่สุดในช่วงนี้เราจำเป็นที่จะต้องเป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ ที่ดีที่สุดเพื่อที่จะตัดสินในการใช้ชีวิตไปในแนวทางที่ถูกต้องให้ถูกที่ถูกทางที่สุด เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเรา และการนั่งสมาธิก็ยังเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลเราสามารถที่จะอุทิศบุญให้ใครก็ได้ด้วยนะคะและอย่าลืมนะคะการอุทิศบุญนั้น ยิ่งทำยิ่งได้ หลวงปู่ดูก็บอกไว้นะคะ อย่าไปกลัวบุญหมดยิ่งอุทิศยิ่งได้ ให้คุณทำแบบนี้แบบที่แอดบอกนะคะ สะสมไว้ทำไว้นับตั้งแต่บัดนี้ชาวราศีกันย์ เพราะชีวิตคุณเป็นชีวิตที่ถึงจุดปรับเปลี่ยนชีวิต มาฟังคลิปนี้แล้วเริ่มทำเลยนะคะ ถ้ายังลำบากอยู่นะคะทำเลยอย่าลืม บุญใหญ่ๆใครชวนก็ทำ อย่าไปคิดว่ามีเงินเยอะแล้วถึงทำอย่าไปอายใครถ้าคุณทำบุญน้อยคุณมีน้อยคุณใช้น้อยทำน้อยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อชาวราศีกันโดยเฉพาะขอให้ทุกคนนะคะพ้นจาก ความ ยุ่งยากทั้งหลายในชีวิต ขอให้ พวกคุณจงมีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆด้าน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคว้าเอาโชคลาภวาสนาในช่วงนี้ไว้ให้ได้นะคะราศีกัน อย่าลืมกดติดตามช่องมายาวีพลังชีวิตไว้นะคะเป็นกัลยาณมิตรกันค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ